อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่กุล ได้ยินเสียงชัดไหมคะ สวัสดีค่ะน้องนา ขอบคุณค่ะ ฝนตกค่ะที่นราธิวาสเลยกลัวสัญญาณไม่ค่อยดี ขอบคุณค่ะพี่เจอรี่ ขอบคุณค่ะพี่กุลค่ะ เช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณบัว สวัสดีค่ะคุณวีนัทคุณรถสวัสดีค่ะ เรารอสมาชิกอีกสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณหนูนา สวัสดีค่ะคุณเวคินค่ะ สมาชิกน้อยจัง รีบไปตามมาเร็ว โอเค 13 คนแล้วนะคะ กะว่าจะเริ่มตอนครบ 16 คนนะเนี่ย ก็ขออรุณสวัสดิ์นะคะ มหาเศรษฐี Star Team ทุกท่านค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมทาง Facebook ของ Star Team ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม 2564 โดยมีดิฉันเภสัชกรหญิงอุมาพรศรีสวนแก้วหรือเภสัชน้ำฝนนะคะ รับหน้าที่เป็นวิทยากรในเช้าวันนี้ค่ะ ก็เจอกันอีกครั้งนะคะ น้ำฝนก็ทำนูสกินควบคู่กับงานประจำนะคะ ก็ปัจจุบันก็รับราชการอยู่ที่3จังหวัดชายแดนใต้นะคะ จบป.ตรีจากจุฬานะคะป.โท บริหารเภสัชจาก สงขลามอนะคะ ก็ วันนี้จะมาคุยหัวข้อว่าแคลเซียมสำคัญยังไงนะคะ เราเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ แคลเซียมก็เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งนะคะ ที่พบอยู่ทั่วไปทั้งในน้ำนะคะ แคลเซียมก็เป็นตัวกำหนดความกระด้างของน้ำ ในดินก็มีแคลเซียมนะคะ เป็นแร่ธาตุที่พืชต้องการ รวมถึงในร่างกายของเราเองนะคะ แคลเซียมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่กระดูกนะคะ แล้วก็ฟัน ก็ 98% ก็อยู่ในกระดูกและฟันนะคะ ส่วนแคลเซียมที่เหลือก็จะอยู่ในเลือดค่ะ ร่างกายเราก็จะผลิตฮอร์โมนเพื่อควบคุมสมดุลแคลเซียมให้มีระดับในเลือดที่พอเหมาะอยู่ตลอดเวลานะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับแคลเซียมในเลือดน้อยเกินไป ร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนนะคะ เพิ่มการสลายแคลเซียมออกจากกระดูก แล้วก็เพิ่มการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ลำไส้ เพิ่มการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่หน่วยไตที่ท่อไตของเรานะคะ ระดับแคลเซียมในเลือดของเราก็จะเพิ่มขึ้นแล้วกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่แคลเซียมสูง ก็จะเพิ่มการสะสมแคลเซียมที่กระดูก ลดการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ลำไส้ แล้วก็เพิ่มการขับแคลเซียมที่ไตนะคะ ระดับแคลเซียมก็จะลดลงให้เป็นปกติแบบนี้นะคะ นอกจากที่แคลเซียมจะเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกระดูกแล้วนะคะ แคลเซียมยังมีส่วนในการควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจให้เป็นปกติ แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยนะคะ มะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ถือว่าเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดเป็นอันดับ 3 แล้วก็เป็นสาเหตุของการตายที่สูงสุดเป็นอันดับที่ 4 ในโลกนะคะ นอกจากนี้แคลเซียมก็ยังช่วยการเผาผลาญนะคะ ทำให้การควบคุมน้ำหนักดีขึ้น แล้วก็ช่วยให้การทำงานของระบบประสาทของเราเนี่ยทำงานเป็นปกติด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นด้วยนะคะ ปกติแล้วระดับแคลเซียมในเลือดก็จะสูงขึ้นในช่วงที่เราหลับลึกที่สุดนะคะ ใครที่มีปัญหาใครที่มีแบบแคลเซียมในเลือดต่ำก็อาจจะทำให้ไม่สามารถหลับลึกได้นะคะ ร่างกายเราสังเคราะห์แคลเซียมออกมาไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องรับมาจากอาหาร ก็ปริมาณแคลเซียมที่ต้องการในแต่ละวัยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ถ้าจำง่ายๆเลยก็กรมอนามัยจะแนะนำให้ว่าถ้าคนที่อายุน้อยกว่า 50 ปีนะคะ ก็จะให้กินแคลเซียมวันละ 800 มิลลิกรัม ถ้าตั้งแต่ 51 ปีขึ้นไปก็ต้องการแคลเซียมวันละ 1,000 มิลลิกรัมนะคะ หรืออีกทีนึงง่ายๆเลยก็ปริมาณของสารอาหารที่แนะนำให้บริโภคต่อวันสำหรับคนไทยที่อายุตั้งแต่ 6 ปีขึ้นไป ที่ถ้าเราดูที่กล่องโภชนาการนะคะ ที่เวลาเราซื้อของกินน่ะ เขาจะเขียนว่าไทย RDI อะค่ะ ไทย RDI นี่ก็จะแนะนำเลยนะคะว่าคนไทยเนี่ยควรได้รับแคลเซียมวันละ 800 มิลลิกรัม ไม่ใช่ว่ากินแคลเซียมมากๆแล้วจะดีนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินแคลเซียมจากอาหารมากกว่าวันละ 2,000 มิลลิกรัมเนี่ย มันจะดูดซึมได้น้อยลงนะคะ ก็จะถูกดูดซึมได้แค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะคะ แหล่งของแคลเซียมก็มีทั้งจากพืชและก็จากสัตว์นะคะ พืชที่มีแคลเซียมสูง 10 ชนิดแรกก็ดังรูปเลยนะคะ ซึ่งพืชผักบางชนิดมีแคลเซียมสูงก็จริงนะคะ แต่ว่ามันจะมีสารไฟเตตออกซาเลตนะคะสูงด้วย ซึ่งไอ้2ตัวนี้ค่ะจะไปขัดขวางการดูดซึมแคลเซียม เหมือนตัวออกซาเลตเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการเกิดนิ่วในกระเพาะปัสสาวะนะคะ ผักที่มีออกซาเลตสูงก็เช่นที่มีเครื่องหมายกากบาทนะคะ พวกใบชะพู ผักแพ้ว ใบยอ แล้วก็ผักโขมค่ะ แล้วก็ผักที่แนะนำจริงๆก็คือเป็นผักที่มีออกซาเลตต่ำก็จะเป็นพวกคะน้านะคะ ผักคะน้า ถั่วพลูนะคะ ใบตำลึง ขี้เหล็ก อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าเอ้ย งาดำเนี่ยมีปริมาณแคลเซียมสูงสูงสูงกว่านมซะอีก กินงาดำได้หรือเปล่า ก็แคลเซียมที่อยู่ในงาดำก็ เป็นอยู่ในรูปที่ร่างกายก็ไม่สามารถดูดซึมได้ดีเท่าไหร่นะคะ ไม่ควรจะทานเยอะด้วยเพราะว่า มันให้พลังงานสูงนะคะ งาดำเนี่ยพลังงานสูงถึง 600-700 กิโลแคลอรี่ต่อ 100 กรัมเลยนะคะ คือถ้าเทียบว่า 100 กรัมของงาดำเนี่ยให้แคลเซียมถึง 1,400 แต่ว่าพลังงานมันก็สูงตามเนาะ ก็เลยแนะนำให้ทานงาดำครั้งละ 1 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 15 กรัมอะค่ะ ก็จะได้แคลเซียมที่ 210 มิลลิกรัมนะคะ ก็พอๆกับแคลเซียมที่มาจากนม 1 แก้วนะคะ ทีนี้แคลเซียมที่มาจากสัตว์ก็ที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือแคลเซียมที่มาจากนม แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตเนยแข็ง แต่ว่าใครที่ดื่มนมไม่ได้นะคะ ที่เรียกว่ามีภาวะเขาเรียก lactose intolerance นะคะ ก็คือจะไม่มีเอนไซม์ย่อยนม กินนมทีไรก็ท้องอืดท้องเสียนะคะ ก็แนะนำให้กินปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ หรือว่าปลากระป๋องที่สามารถทานทั้งกระดูกได้นะคะ กุ้งแห้งกุ้งฝอย หรือว่าเต้าหู้อ่อนเต้าหู้แข็ง ที่มีการเติมแคลเซียมในระบบการผลิต พอพูดถึงเต้าหู้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยงั้นไปกินน้ำเต้าหู้ดีกว่าจะได้แคลเซียม น้ำเต้าหู้มันไม่มีแคลเซียมนะคะ ค่ะ ส่วน เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินอาหารที่มีแคลเซียมเนี่ย มันจะย่อยแล้วก็ดูดซึมที่ลำไส้เล็กนะคะ การดูดซึมแคลเซียมใน ทารกกับเด็กเนี่ยจะดูดซึมแคลเซียมได้ประมาณ 60% ค่ะ ในขณะที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะดูดซึมได้ ประมาณ 25% ก็อายุยิ่งมากก็ยิ่งดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลงนะคะ แล้วแคลเซียมส่วนที่ดูดซึมไม่ได้ก็จะถูกขับทิ้งออกไปทางอุจจาระนะคะ จากงานวิจัยของนายแพทย์ณรัฐพลเจริญพันธ์มหาวิทยาลัยมหิดลเมื่อปี 2554 พบว่าคนไทยประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะคะที่ว่าได้แคลเซียมไม่พอค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยซ้ำอีกทีตอนปี 63 ก็ยังพบว่าคนไทยเนี่ยขาดแคลเซียมอยู่เลยนะคะ อาหารที่เรากินอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราจะได้แคลเซียมโดยเฉลี่ยประมาณ 400 มิลลิกรัมต่อวัน ดังนั้น ถ้าใครที่อายุ 51 ปีขึ้นไปที่เราต้องกินแคลเซียมวันละ1,000ใช่ไหมคะ แสดงว่ายังขาดอีก600 มิลลิกรัม ทีนี้การจะตัดสินใจว่าเฮ้ยจะกินแคลเซียมเสริมดีไหมก็มันขึ้นกับลักษณะประเภท แล้วก็ปริมาณของอาหารที่แต่ละคนกินในแต่ละวันเนาะ บางคนก็จะมีปัจจัยที่จะ เสี่ยงต่อการสูญเสียแคลเซียมนะคะ เช่นดื่มน้ำอัดลมอะค่ะ ในน้ำอัดลมเนี่ยก็จะมีส่วนผสมของกรดฟอสฟอริกที่ทำให้เกิดฟองฟู่นะคะ กรดฟอสฟอริกเนี่ยเป็นส่วนผสมของฟอสฟอรัสกับกำมะถันนะคะ ซึ่งภาวะปกติร่างกายก็จะรักษาสมดุลของแคลเซียมกับฟอสฟอรัสให้อยู่ที่อัตราส่วน2:1นะคะ ถ้าฟอสฟอรัสมากเกินไปร่างกายก็จะสลายแคลเซียม จากกระดูกออกมาสะเทินฟอสฟอรัสนะคะ หรือการสูบบุหรี่นะคะ ถ้าสูบบุหรี่เนี่ย ร่างกายก็จะมีเป็นสภาวะเป็นกรดนะคะ ร่างกายก็จะสลายแคลเซียมจากกระดูกออกมานะคะ เพื่อรักษาสมดุลกรดด่าง แล้วก็รวมถึงสารนิโคตินในบุหรี่เองก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ลดการดูดซึมของแคลเซียมด้วยนะคะ 3 ก็คือการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์ก็จะขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมในระบบทางเดินอาหารนะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมีผลต่อตับ แล้วก็ตัวตับเองก็ เป็นอวัยวะที่แบบกระตุ้นให้วิตามินดีพร้อมที่จะดูดซึมแคลเซียมออกจากอาหารนะคะ ดูดซึมแคลเซียมจากทางเดินอาหารไม่ใช่ออกจากอาหารทางเดินอาหารค่ะ 4 ก็คือการดื่มกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟ เยอะเกินนะคะ มากกว่า 2 แก้วต่อวัน สารคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยมันจะทำให้เราปัสสาวะบ่อยนะคะ พอปัสสาวะบ่อยเนี่ยก็จะทำให้แคลเซียมไหลออกไปกับปัสสาวะนะคะ แล้วก็ปัจจัยข้อสุดท้ายก็คือเครียดนะคะ ถ้าเครียดแล้วก็จะทำให้ร่างกายเป็นกรดนะคะ ร่างกายก็จะสลายแคลเซียมมาสะเทินกรด เพราะฉะนั้นการรักษาจิตใจให้ผ่องใสก็เป็นพื้นฐานในการดูแลสุขภาพที่ดีเลยนะคะ กลับมาที่กระดูกกันต่อนะคะ เรามักจะคิดว่ากระดูกเนี่ยเป็นอวัยวะที่ไม่มีชีวิตทำหน้าที่เป็นโครงให้กับกล้ามเนื้อแล้วก็เอ็น ให้ยึดติดเพื่อเคลื่อนไหวร่างกาย กระดูกเรามีรูปร่างขนาดแค่ไหนก็แค่นั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย กระดูกเราอ่ะเป็นอวัยวะที่มีชีวิตนะคะ เป็นเนื้อเยื่อชนิดหนึ่งที่ต้องมีเลือดนำสารอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงนะคะ มีเส้นประสาทแล้วก็ฮอร์โมนต่างๆควบคุมการทำงาน กระดูกมีแคลเซียมอยู่ก็อยู่ในรูปของแคลเซียมไตรฟอสเฟตนะคะ กระดูกของเราก็จะมีการสร้างแล้วก็ทำลายอยู่ตลอดเวลา ตอนที่เราเด็กๆแล้วก็วัยรุ่นนะคะ อัตราการสร้างของกระดูกเนี่ยก็จะ มากกว่าอัตราการสลาย เพราะฉะนั้นก็คือเป็นช่วงที่เราสะสมเนื้อกระดูกในร่างกายนะคะ มวลกระดูกของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนจุดที่ว่า มีภาวะมวลกระดูกสูงสุดก็ตอนที่อายุ 20-30 ปี หลังจากนั้นมวลกระดูกของเราก็จะคงที่ในช่วง 30-40 ปีค่ะ แล้วก็ หลังจากอายุ 40 ปีก็เริ่มมีการสลายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยอัตราการสลายก็เป็นไปอย่างช้าๆ ผู้หญิงในช่วงที่ยังมีฮอร์โมนนะคะ ก็สลายอย่างช้าๆเหมือนกันนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 0.3 ถึง 0.5% ต่อปีนะคะ แต่พอวัยใกล้แล้วก็หมดประจำเดือนนะคะพอฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สังเคราะห์รังไข่ของผู้หญิงหมด นอกจากรังไข่จะหยุดทำงานแล้ว พอมันหยุดผลิตเอสโตรเจน ก็เราก็เลยเริ่มสูญเสียเนื้อกระดูกนะคะ ก็จะเริ่ม สูญเสียอย่างรวดเร็วนะคะ ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยโชคดีค่ะ เขามีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนไปจนถึง สูงอายุเลยมวลกระดูกเขาก็เลยจะลดช้ากว่าผู้หญิงนะคะ พอผู้หญิงเนี่ยสูญเสียกระดูก ได้อย่างสูญเสียมวลกระดูกอย่างรวดเร็วจาก 0 จุดกว่าก็เป็นร้อยละ 2-5% ต่อปีทำให้กระดูกเนี่ยเสี่ยงต่อการแตกหักมากขึ้น ก็อาจจะกลายเป็นกระดูกบาง แล้วก็เป็นกระดูกพรุนได้ในที่สุดนะคะ ก็ พูดถึงอุบัติการณ์ของการเกิดกระดูกพรุนนะคะ ผู้หญิงที่อายุเกิน 60 ปีนะคะ 1 ใน 3 คนนะคะ มีโอกาสเป็นกระดูกพรุน ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยเจอแค่ 1 ใน 5 เองนะคะ กระดูกพรุนนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่สำคัญ เลยนะคะ ในผู้สูงอายุเป็นภัยเงียบ เนื่องจากว่ามันไม่แสดงอาการอะไรเลย มันมีแค่เนื้อกระดูกที่มันบางลง แล้วก็ความหนาแน่นน้อยลง จะรู้ว่าเป็นกระดูกพรุนก็ตอนโน่นตอนที่กระดูกหักแล้วอะค่ะ ที่แบบมีอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นนะคะ ล้มหรือบางคนเอาขาไปเตะเก้าอี้กระดูกก็หักแตกได้นะคะ บางคนที่แบบกระดูกพรุนมากๆเนี่ยไอแรงๆก็หักได้เลยนะคะ กระดูกซี่โครงหักได้เลย การป้องกันกระดูกพรุนเนี่ย ก็ออกกำลังกายนะคะ อย่างสม่ำเสมอ แต่ว่าไม่แล้วก็ไม่ใช้แรงที่หักโหมมากเกินไปนะคะ ก็กินอาหารที่มีประโยชน์ที่เรารู้กันนะคะ โดยเฉพาะแคลเซียมแล้วก็วิตามินดีนะคะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์แคลเซียมที่มีอยู่ใน ท้องตลาดก็อยู่ในรูปแบบเกลือแคลเซียมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เกลือแคลเซียมแต่ละชนิดก็จะให้ปริมาณแคลเซียมที่แตกต่างกันไป เกลือแคลเซียมที่ให้แคลเซียมมากที่สุด ก็คือให้ถึงร้อยละ 40 นะคะ คือคาร์บอเนต ถัดมาก็คือจะไปไตรแคลเซียมฟอสเฟตก็อยู่ที่ 38% อันดับ 3 ก็คือจะเป็นแคลเซียมซิเตรตอยู่ที่ ร้อยละ 21 นะคะ ตัวแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยเราเห็นว่าอุ้ยมันให้ปริมาณแคลเซียมเยอะเนาะน่าจะดี แต่ ตัวแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยมันมีข้อด้อยอยู่ตรงที่ว่า ต้องอาศัยสภาวะกรดนะคะในการละลายในการแตกตัว ทำให้ผู้สูงอายุหรือว่าใครบางคนที่แบบมีกรดในกระเพาะน้อยๆอะค่ะเวลากินแคลเซียมคาร์บอเนตเข้าไปมันก็จะละลายได้ไม่ค่อยดีนะคะดูดซึมก็จะได้น้อยก็จะได้แบบก็จะมีอาการแบบท้องอืดไม่สบายท้องนะคะแน่นท้องแล้วก็ท้องผูกได้ นี่คือเป็นข้อเสียของแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดก็ อยู่ในรูปแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นเองนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์แคลซิมอร์ของบริษัทนูสกินนะคะ จะอยู่ในรูปของเกลือก็คือไตรแคลเซียมฟอสเฟตยังจำได้อยู่เนาะว่ามันให้แคลเซียมอยู่ที่ 38% แล้วก็กับแคลเซียมซิเตรตนะคะ ใน 1 เม็ดของแคลซิมอร์เนี่ยคิดออกมาแล้วก็จะให้แคลเซียมอยู่ที่ 125 มิลลิกรัมต่อเม็ด แล้วก็ยังมีแมกนีเซียมอยู่ที่ 62.5 มิลลิกรัม แล้วก็มีวิตามินดี 50 IU บริษัทก็แนะนำให้กินครั้งละ 2 เม็ด เท่ากับว่าเราได้แคลเซียมต่อมื้อก็คือ 250 แล้วก็วิตามินดีก็คือ 100 IU นะคะ ถ้ากินทั้งวันวันละ 2 ครั้งก็ได้แคลเซียมเท่ากับวันละ 500 นะคะ แล้วก็ได้วิตามินดี 200 IU ทำไมต้องมีวิตามินดี ทำไมต้องมี แมกนีเซียมด้วย เพราะว่ามันมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการดูดซึมของแคลเซียมหลายชนิดค่ะ เหมือนตัวอย่างแมกนีเซียมเหมือนกันนะคะ ตัวแมกนีเซียมเนี่ยจะช่วยในการดูดซึมของแคลเซียม ช่วยรักษาสมดุลของแคลเซียมในกระดูกในเลือด ถ้าเรากินแต่แคลเซียมโดยที่ไม่ได้แมกนีเซียม หรือได้ในสัดส่วนที่ไม่สมดุลกัน สัดส่วนที่เหมาะสมก็คือแคลเซียมต่อแมกนีเซียมนี่อยู่ในอัตราส่วน 1.7 ต่อ 2.6 นะคะ จากงานวิจัย ก็ในของนูสกินเองก็คือจะเป็น 2 ต่อ 1 ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่ดีนะคะ ในการเสริมสร้างกระดูก ได้แคลเซียมแต่ไม่ได้แมก ก็จะเกิดพอแคลเซียมไม่ละลายมันก็จะเกิดหินปูนเกาะที่อวัยวะได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิ่วในไต หรือว่าที่ลิ้นหัวใจมีแคลเซียมเกาะทำให้ลิ้นหัวใจปิดไม่สนิท หัวใจก็จะบวมโตนะคะ เกาะที่หลอดเลือด ก็จะทำให้หลอดเลือดแข็งตีบกลายเป็นความดันโลหิตสูงได้ วิตามินดีเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการดูดซึมแคลเซียมและฟอสฟอรัสนะคะ วิตามินดีที่แบบปริมาณที่แนะนำในเอาแบบโดยเฉลี่ยแล้วกันเนาะอยู่ที่ 600 ถึง 800 IU ค่ะ ต่อวันที่เราควรจะกิน ใครที่ ไม่มีเงินก็ตากแดดนะคะ ตากแดดช่วงเช้าสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ ช่วงเช้าหรือช่วงเย็นๆที่แดดอ่อนๆ ก็จะได้วิตามินดีประมาณ 200 IU นะคะ ค่ะ แล้วก็ยังมีวิตามิน K อีกนะคะ ที่ช่วยการดูดซึมแคลเซียม มีวิตามิน C ที่ช่วยเสริมสร้างการสร้างคอลลาเจน เพราะคอลลาเจนเองก็เป็นส่วนประกอบของกระดูกด้วย แล้วก็สังกะสีนะคะ แคลซิมอร์เนี่ย จุดเด่นสำหรับที่น้ำฝนมองนะคะ ก็คือขนาดเล็กค่ะ ทานง่าย แตกตัวได้สมบูรณ์ เพราะถ้าเป็นเม็ด ถ้ามันไม่แตกตัวมันไม่ละลายเนี่ย การดูดซึมมันก็จะน้อยลงนะคะ แคลซิมอร์เนี่ยแตกตัวได้สมบูรณ์ภายใน 45 นาทีนะคะ แล้วก็ปริมาณที่บอกว่าให้กินครั้งละ 2 เม็ดก็คือเราจะได้อยู่ที่ 250 มิลลิกรัม คือก็ที่บอกไปนะคะว่าแคลเซียมถ้าได้เยอะเกินไปมันจะไม่ดี ถ้าเรากินแคลเซียมมากกว่า 500 มิลลิกรัมต่อมื้อค่ะ แคลเซียมก็จะดูดซึมได้น้อย เพราะฉะนั้นปริมาณนี้ก็เป็นปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เพราะถ้าเป็นโรงพยาบาล ที่จ่ายกันส่วนใหญ่ก็แคลเซียมคาร์บอเนต 1,500 มิลลิกรัม 1,500 มิลลิกรัมคาร์บอเนตเนี่ยจะให้แคลเซียม 40% ใช่ไหมคะ ใครคิดเลขเร็วก็จะรู้ไหมว่าจะได้อยู่ที่แคลเซียมเท่าไหร่ 600 มิลลิกรัม 600 มิลลิกรัมก็มันก็จะเป็นปริมาณที่เยอะเกินไป ก็แนะนำให้หักครึ่งเม็ดแล้วกันนะคะ ถ้าจะกินเพื่อเสริมแคลเซียมนะคะ แล้วก็เวลาเรารับประทานแคลเซียมอะค่ะ ควรหลีกเลี่ยงกับการทานแคลเซียม ร่วมกับยาฆ่าเชื้อนะคะ ยาฆ่าเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อทางเดินปัสสาวะ เพราะบางคนอาจจะมีแบบอั้นฉี่แล้วก็ ต้องไป กินยาฆ่าเชื้อนะคะ นอร์ฟอกซาซิน ที่ชื่อนอร์ฟอกซาซิน ออฟอกซาซินนะคะ เพราะมันจะลดการดูดซึมของแคลเซียมให้กินห่างกันอย่างน้อยสัก 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ นอกจาก ในแคลซิมอร์นะคะ ไลท์แพ็กก็มีแคลเซียมเหมือนกันนะคะ ไลท์แพ็ก2ซองก็จะได้แคลเซียมอยู่ที่ 482 มิลลิกรัม ก็เกือบ 500 แล้วเนาะ แล้วก็จะมีแมกนีเซียมด้วยนะคะ ไลท์แพ็กก็มีครบด้วย ไม่ว่าจะเป็นสังกะสีวิตามินเควิตามินดีก็เรียกว่า ทานไลท์แพ็กก็ได้เป็นพื้นฐานเลยค่ะ แล้วก็ถ้าขาดอีกก็เสริมด้วยแคลซิมอร์ได้ด้วยนะคะค่ะ ก็วันนี้ก็จบการให้ความรู้เพียงเท่านี้นะคะ แคลเซียมสำคัญอย่างไร ก็ลำดับต่อไปขอให้ทุกคนแยกย้าย wrap up ในกลุ่มของตัวเองนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ